เอาอะไรว่าแล้วกูจะเสียเวลารอเพื่อไร เฮ้อช่างมันนกลับเข้ากลุ่มดีกว่าไม่แคร์คะ สวัสดีทุกคนเรามาแล้ว
โอ้ยกว่าจะมากูนึกว่าหลับเป็นตาย
เอาก็กูเพิ่งตื่นไหมล่ะ แล้วอีกคนนั่นใครอะ
อีกคนนั่นแฟนไอ้ติน
คนอย่างมันมีแฟนด้วยเหรอวะ
เอาไอ้เฮีย ช่างมันเรามาแนะนำตัวกันดีกว่า ใครก่อน
กูเองค่ะ เราชื่อมิเลนอายุ 18 เรียกว่าเลนก็ได้ พูดภาษาญี่ปุ่นได้นิดหน่อย
เราชื่อเซอร์อายุ 18 เป็นคนไทยแท้จ้า
เราชื่ออาเบนอายุ 18 เรียกว่าเบนก็ได้นะ พูดภาษาญี่ปุ่นได้
เราชื่อเซฟอายุ 19
ชื่อเหมือนหมากูเลย
ไอเฮียหุบปาก ผมชื่อเควินตินเรียกตินได้อายุ 19
My name is Jeff. I'm 19 years old, and I'm Japanese.
เราชื่อแอนนาอายุ 18 เป็นแฟนติน
โอเคแนะนำตัวกันครบแล้วไป เล่นเกมกัน
เราอยากเล่น obby อะ
เค
แต่มันเล่นได้แค่ 6 คนอะงั้นอาเบนไม่ต้องเล่นนะ
เอาก็หาแม่ไม่สิ
ไม่เอาอะเราจะเล่น map นี้
เอาแต่ใจไอ้เฮีย แล้วมึงจะมาด่าแฟนกูทำไมวะ พูดดีๆหน่อยเหอะ และก็เล่นๆไปเหอะ
งั้นเราไม่เล่นก็ได้
กูก็ไม่เล่นเหมือนกัน
พอเราไปเล่นกันแค่นี้แหละ
เล่นเกมกันปะ
เอาไม่ไปเล่นกับพวกนั้นเหรอ
ไม่มีคนด่าเล่นไม่สนุก
เคก็ได้เล่นแม่ไปอะ
อีเวทไหมอยาก
เคเคก็ได้ได้
เติมมึงได้พลังไรอ่ะ
ชิปหายแล้ว ไม่ได้อะมันคือ error
อ้าวไอ้เหี้ยระบบแม่ง
สมองหมาปัญญาหดใจคดเคี้ยวจิตเลี้ยวลดสันดานจันไรสันดอนอัปรีชีวีอัปภาครากเก้าผิดหวัง นรกยังระอายสวรรค์ยังระอาโลกาก็ผลักไสไร้สิ่งเหลียวแลหมายังไม่เหลียวมองแบคทีเรียไม่ชายตาเหมือนหมาเน่าที่เน่าเกินกว่าเชื้อโรคจะอยู่ได้ต้องอาศัยใต้พระสุธาไม่ให้ใครพบ
เออ ช่างมันไปเล่นเกมกันเถอะ
เคเข้าตามมานะ
อือ
สนุกมากเลยค่ะตัวเอง
ครับบก
เออเห็นอาเบนกับเซฟเล่นเกมด้วยกันอยู่อะ พูดถึงก็มาเลย
คุยอะไรกันเหรอ
เสือก
แล้วมึงเป็นขี้อะไรสัตว์มึงเป็นขี้อะไรมึงเอากูไหม เป็นคุยอะไรสัตว์แล้วไม่คุยใส่ยี่ลูกหนียี่มาด่าคุณมึงใส่เป็นคนมึงใส่เป็นคนมึงยี่ต่อเอามาด่าคุณมึงยี่ใส่ยี่ต่อเลยก็จะมีก็ต่อยี่แล้วก็ใส่ยี่ต่อเดี๋ยวคนมึงใส่ยี่ต่อเลยมาด่าคุณมึงยี่มาด่ายี่เบิ้มยี่ต่อวายเบิ้มก็จมน้ำยี่ต่อมาด่าคุณมึงใส่ไม่ยี่ก็ต่อยี่เป็นยี่มึงใส่ยี่คนมึงใส่คนมึงใส่สัตว์เดี๋ยวก็ต้องมาใส่ยี่ต่อมาด่าคุณมึงใส่คนมึงใส่ยี่มันเดินก็เตะตังเราตาพลังปีสองคนสองยี่ต่อยี่มาด่าคุณมึงยี่ก็ด่าคุณมึงยี่ก็ต่อเอามาด่าพอด่าเบิ้มยี่ก็ต่อยี่มาด่ายี่มาด่าคุณมึงใส่เป็นคนมึงยี่ก็ต่อยี่ด่ากันเป็นคำน้ำยี่ก็ต่อยี่มึงยี่คนใส่เป็นยี่คนยี่เป็นคนมึงใส่มาด่าคุณมึงยี่มึงใส่ไปด่ามึงยี่ต่อมึงยี่พ่อมึงหลายสัตว์มึงยี่แต่คุย ไม่คุยสัตว์แล้วไม่คุยเลยก็เดี๋ยวเราคุยไปเยี่ยก็ต่อเยี่ยแล้วก็เหลือเขาจะเบียไม่ได้คุณไปเยี่ยต่อเยี่ยก็ต่อเหลือไปเหลือก็ถ้าเป็นเยี่ยมันก็ต่อไม่ได้คุณไม่ได้ยี่เบี้ยมันนี่ก็ต่อเยี่ยไม่ได้คุณไปใส่อะไอเดี๋ยวก็ทำซางเตะสองนะมีเยี่ยก็ต่อเยี่ยแล้วก็เหลือเขาจะเบียก็จะไม่ได้เยี่ยไม่เขาจะคุณไปใส่ไม่ได้คุณไม่ได้เยี่ยไม่ได้ไปเขาไม่ได้รู้ไม่ได้หรอกมึงไปเยี่ยก็เดี๋ยวเล่นเรื่องมวยไม่ได้เลยไม่เหมือนไปเยี่ยก็ต่อเยี่ยเป็นคนไปใส่เป็นคนไปใส่เยี่ยก็ต่อเยี่ยนี้ก็ต่อเยี่ยไม่ได้คุณเยี่ยไม่ได้ยี่เบี้ยนี้ก็ต่อเยี่ยไม่ได้เขาจะเบียก็จะไม่แต่ก็จะเบียก็ต่อเบียไม่ได้คุณไปใส่เดี๋ยวคุณเยี่ยก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวเยี่ยก็ต่อแล้วเขาเป็นคนไปใส่มันดูด่าสู้กูไม่ ใจเบใจเดียวนะเยี่ยต่อยเยี่ยด่าคนเบอร์ใส่เยี่ยคนเบอร์ใส่เยี่ยก็ต้องหน้าตาเป็นเยี่ยต่อยเยี่ยด่าคนเบอร์เยี่ยเยี่ยเบอร์ใส่เยี่ยไม่ยังกาเลยไม่เยี่ยต่อยเยี่ยด่าคนเบอร์ใส่เยี่ยไม่ก็จมน้ำเยี่ยต่อยด่าคนเบอร์ไม่คุยเบอร์ใส่เยี่ยก็ต่อยเยี่ยด่าคนเบอร์เยี่ยก็ต่อยเยี่ยไม่ใช่ลิ้นเยี่ยก็ต่อยเยี่ยด่าคนเบอร์ก็ใส่โอ้ด่าคนเบอร์ก็ใส่เยี่ยคนเบอร์เยี่ยลูกหนีเขาใส่เยี่ยด่าคนเบอร์เยี่ยเบอร์ก็ใส่เยี่ยก็ต่อยหน้าตาก็ใส่เยี่ยก็ต่อยเลยโชว์คนเบอร์ก็ใส่เยี่ยก็ต่อยเยี่ยเด็กเยี่ยเยี่ยนะไม่อยากได้มึงเสนอเสนอไม่เยี่ยก็ต่อยเยี่ยด่าคนเบอร์ใส่คนเบอร์ใส่ไม่ด่าเยี่ยเบอร์คนเยี่ยกันเลยด่าคนเบอร์ก็ใส่เยี่ยมึง
นี่ออตัวเองมันด่าเขาอะ
นี่มึงจะด่าแฟนกูทำไมวะ
เอาก็มันด่ากูก่อนไอ้ควาย
มันยังไม่ด่ามึงเลย ไม่ด่าเฮียอะไรมึงหูหนวกหรอ เออ
สมองหมาปัญญาหดใจคดเคี้ยวจิตเลี้ยวลดสันดานจันไรสันดอนอัปรีชีวีอัปภาครากเก้าผิดหวัง นรกยังระอายสวรรค์ยังระอาโลกาก็ผลักไสไร้สิ่งเหลียวแลหมายังไม่เหลียวมองแบคทีเรียไม่ชายตาเหมือนหมาเน่าที่เน่าเกินกว่าเชื้อโรคจะอยู่ได้ต้องอาศัยใต้พระสุธาไม่ให้ใครพบ
เอาหายคู่
โดนด่าทั้งคู่ขนาดนั้น เป็นกูกูก็ไม่อยู่
เหมือนกัน
เออนี่มืดลับไปนอนกันเถอะ เอาไปง่ายๆงี้เลยออ
อาเบล
ว่า
ค่าสายกันปะ
ของงี้เลยเหรอ โอเคได้ได้
ไปกัน
อืออ